ณ พระนครสาวัตถี ราชธานีแห่งแคว้นโกศล อันมีพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงเป็นพระราชาปกครองแว่นแคว้น ได้เกิดพระอาราม ซึ่งมีนัยสำคัญ อันเป็นที่ตั้งมั่นแห่งการเผยแพร่พระธรรมคำสอน บรรดาพระสูตรต่างๆ แปดร้อยกว่าพระสูตร ล้วนถือกำเนิดขึ้นในพระอารามแห่งนี้ อันมีนามว่า วัดพระเชตวัน มหาวิหาร ซึ่งสร้างขึ้นจากความศรัทธาของสุทัตตคฤหบดี หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั่นเอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณพระนครราชคฤห์ราชธานีของแคว้นมคธ อันพระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นพระราชาปกครองแว่นแคว้น สมัยนั้น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เดินทางไปค้าขายและเยี่ยมเยือนเพื่อนรัก ซึ่งก็คือ ท่านราชคฤหเศรษฐี ครั้นไปถึงเห็นบ้านของสหาย กำลังวุ่นวายกับการเตรียมการงาน ท่านสอบถามทราบว่า พระพุทธองค์จะทรงเสด็จมาฉัน ยังเรือนของราชคฤหเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ยินคำว่า พระพุทธเจ้าก็เกิดความยินดีเป็นยิ่งนัก รีบสอบถามสหายรักว่า พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ณที่ใด ตนเองประสงค์จะเข้าไปกราบบังคมแทบเบื้องพระบาท ท่านราชคฤหเศรษฐีทัดทานเอาไว้ว่า เวลานี้ย่ำสนธยามิใช่การอันเหมาะสม สหายจงรอรุ่งอรุณสมัย พระจอมไตรจะทรงเสด็จมาฉันที่เรือนแห่งนี้ ค่อยน้อมเศียรอภิวาทพระองค์เถิด ฝ่ายท่านอนาถบิณฑิกะ แม้จะฟังคำทัดทานของราชคฤหเศรษฐี แต่ท่านมิอาจข่มตาให้หลับลงได้ ในราตรีนั้น ท่านเฝ้าระลึกถึงแต่คำว่าพระพุทธเจ้า จนจิตเป็นสมาธิ เกิดแสงสว่างโอภาสหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเวลาย่ำรุ่งแล้ว จึงลงจากเรือนของสหาย มุ่งไปสู่ป่าสีตะวัน อันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ สมัยนั้นแล พระพุทธองค์ทรงสอดส่องสรญาณตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ ก็เวลานั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ได้เข้ามาสู่ข่ายพระญาณ พระพุทธองค์จึงทรงประทับนั่ง และทรงกระทำอิทธาภิสังขาร เปล่งแสงพระฉัพพรรณรังสี แล้วตรัสเรียกท่านอนาถบิณฑิกะด้วยนามว่า มาเถิดสุทัตตะ ตถาคตรอท่านอยู่ณที่นี้แล้ว ท่านอนาถบิณฑิกะได้เห็นความอัศจรรย์แห่งพุทธบารมีแล้ว รีบน้อมเศียรอภิวาทก้มกราบแทบมูลพระบาทแห่งพระศาสดา แล้วกราบบังคมทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงประทับสำราญอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงสดับแล้วตรัสตอบเป็นพระคาถาว่า สุทัตตะเอ๋ยบุคคลผู้ดับทุกข์ได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุขแท้ทุกเวลา จากนั้นทรงแสดงธรรมโปรดท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจนได้ดวงตาเห็นธรรม กล่าวคำอุทานออกมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ จากนั้นท่านได้ปฏิญาณตนต่อเบื้องพระพักตร์ว่าขอถือเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ต่อมาท่านได้กราบบังคมทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปโปรดชาวพระนครสาวัตถีอันเป็นบ้านเกิดของตน พระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาหลังเสร็จภารกิจที่เมืองราชคฤห์แล้ว ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็รีบรุดเดินทางกลับสู่เมืองสาวัตถีเพื่อหาที่เหมาะสมในการสร้างพระอาราม ท่านเห็นว่าอุทยานของเจ้าชายเชษฐ์มีความเหมาะสม ไม่ไกลจากพระนครการโคจรสะดวกกลางวันมีคนน้อยกลางคืนเงียบสงบแต่ติดปัญหาที่เจ้าเชษฐ์ไม่ยอมขายท้าทายให้ท่านเอาเงินไปโปรยให้เต็มอุทยานที่ต้องการจะซื้อ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงให้คนงานขนเงินใส่เกวียนไปโปรยเรียงณอุทยานจนเต็ม เว้นไว้แต่ที่จะสร้างซุ้มประตู ฝ่ายเจ้าเชษฐ์ถึงกับตกใจได้สติคิดว่าชารอยผู้ที่จะเสด็จมาคงไม่ใช่บุคคลธรรมดาเป็นแน่แท้มิเช่นนั้นเศรษฐีคงไม่ยอมจ่ายทรัพย์มากมายก่ายกองเช่นนี้ เจ้าเชษฐ์ประสงค์จักมีส่วนในบุญด้วยจึงได้เอ่ยปากขอที่ตรงซุ้มประตูให้เหลือไว้เป็นส่วนของตนที่จะร่วมบุญและสร้างซุ้มประตูด้วยสมัยนั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างพระวิหารพระมูลคันธกุฎี หอฉันและโรงไฟสิ้นทรัพย์ไปถึงห้าสิบสี่โกฏ โดยไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย พระอารามที่สร้างขึ้นนี้ขนานนามเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าเชษฐ์ว่า วัดพระเชตวันมหาวิหาร ครั้นต่อมาพระพุทธองค์ทรงได้เสด็จมาประทับนานถึงสิบเก้าพรรษา และประทับที่วัดบุพารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกาอีกหกพรรษา รวมแล้วพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ณพระนครสาวัตถีนานถึงยี่สิบห้าพรรษา ณเมืองนี้ได้เกิดพระสูตรและเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นที่เมืองนี้เป็นจำนวนมาก เช่น เรื่องพระพุทธองค์ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ เรื่องมงคลสูตรซึ่งเทวดาลงมากราบทูลถามพระพุทธองค์ เรื่องพุทธพยากรณ์พระสุบินสิบหกข้อของพระเจ้าปเสนทิโกศล เรื่องต้นอานันทโพธิที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ไปนำเมล็ดโพจากต้นตรัสรู้มาปลูก ปัจจุบันยังยืนต้นให้เห็นเป็นประจักษ์พยานมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปี เรื่องจอมโจรองคุลิมานกลับใจ เรื่องนางปตาจาราผู้มีจิตวิปลาสเพราะสามีบุตรและบิดามารดาตายจาก เรื่องนางจิญจมานวิกาโดนธรณีสูบ เรื่องนางสุนทรีปริพาชกถูกฆ่าและฝังศพไว้ในวัดพระเชตวัน เรื่องสังฆสภาวินิจฉัยคดีนางภิกษุณีตั้งครรภ์ เรื่องพระเทวทัตถูกธรณีสูบ เรื่องธรรมเจดีย์อันพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสนทนาธรรมกับพระพุทธองค์ในวาระสุดท้าย และเรื่องที่พระเจ้าวิทูธภะยกทัพไปสังหารพระประยุรญาติศากยวงศ์ก่อนที่จะโดนแม่น้ำอจิรวดีกวาดล้างกองทัพ หลังจากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปปรงพระชนมายุสังขารณปาวาลเจดีย์เมืองเวสาลีแคว้นวัชชีของพวกเจ้าลิชวีในพรรษาที่ สี่สิบห้า แปดร้อย กว่าปีหลังเหตุการณ์พุทธปรินิพพาน วัดพระเชตวันมหาวิหารยังไม่ไร้แสงประทีปดวงไฟ หลวงจีนฟาเหียนซึ่งเดินทางไปแสวงธรรมที่อินเดีย เมื่อราวพศแปดร้อยหกสิบสอง ก่อนพระถังซัมจั๋งเกือบสามร้อยปี ท่านได้เดินทางมาถึงและบันทึกเอาไว้ว่า พระวิหารสูงเจ็ดชั้นต่อมาเกิดเพลิงไหม้จึงมีการสร้างขึ้นใหม่แต่สูงเพียงสองชั้น สมัยนั้นอารามมีภิกษุจำพรรษาอยู่และมีภิกษุผู้มาจากแดนไกลต่างประเทศ เข้ามาศึกษาพระธรรมด้วย นอกจากนั้นท่านได้บันทึกว่าเขตพระนครสาวัตถีกำลังเป็นเมืองร้างด้านในพระนครมีสถูปที่สร้างขึ้นณซากวิหารพระนางประชาบดีองค์หนึ่ง ที่สร้างบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีองค์หนึ่ง และบริเวณที่พระองคุลิมานบรรลุธรรม และที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่านด้วยอีกองค์หนึ่ง เกือบสามร้อยปีถัดมาพระถังซัมจั๋งซึ่งเดินทางมาแสวงบุญที่อินเดียราวปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัดพระเชตวันมหาวิหารซากกำแพงพระนครโบราณพระราชวังสถูปยมกปาฏิหาริย์ สถูปบ้านบิดาองคุลิมาลและสถูปบ้านท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเหล่านี้ยังคงเหลือร่องรอยให้ท่านได้ทันเห็นอยู่ สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง ราวสี่ร้อยปีให้หลังนับตั้งแต่พระถังซัมจั๋งเดินทางมาแสวงบุญที่อินเดีย สุดท้ายวัดพระเชตวันมหาวิหารอันไม่เคยสิ้นแสงประทีปดวงไฟ ก็พังพินาศลงในสมัยพวกมุสลิมรุกรานอินเดีย ราวปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระพุทธศาสนาก็ค่อยๆอับแสงลงประดุจพระอาทิตย์กำลังอัสดงลงเหลือไว้แต่ซากปรักหักพังให้พุทธศาสนิกชนได้มาปรงธรรมสังเวชว่า ดินแดนพระนครสาวัตถี เมืองคนดีและคนบาปวัดพระเชตวันมหาวิหารราชธานีอันเคยรุ่งเรืองมีพระมหาธรรมราชาคือพระพุทธองค์ทรงเป็นจอมจักรพรรดิและพระสารีบุตรเป็นพระธรรมเสนาบดี แต่มาบัดนี้พระพุทธศาสนาที่เคยเจิดจรัสพลันอับแสงควรเราเราทั้งหลายพึงแสวงหาหนทางไปในขณะที่ทันเห็นแสงส่องพอรำไร เพราะอีกไม่นานหนอ ความมืดก็คงครอบงำโลกเสียหมดสิ้น มนุษย์คงอยู่ด้วยความเป็นผู้มืดมนหากพ้นโอกาสเสียแล้วจากพระพุทธศาสนา สาธุ สาธุ สาธุ